สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมหัวชาร์จ adapter นะครับของโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้เป็นหัวชาร์จสุดรักสุดหวงของผมนะครับ อาการของมันนะครับก็คือ หลังๆมามันชาร์จไม่ได้นะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ก็เขย่าเขย่าดูนะครับ มันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ด้านในด้วยนะครับ วิธีแกะของแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ให้พยายามหารูหาตะเข็บนะครับ ของผมนะครับ ตรงนี้มันจะมีแบบเหมือนรอยต่ออยู่นะครับ วิธีแกะก็คือใช้ไขควง หรือว่าของคมๆแข็งๆนะครับ แทงเข้าไปแล้วก็งัดออกมานะครับ ตัวนี้ผมเคยงัดแล้วทีหนึ่งนะครับ มันก็เลยงัดง่ายนะครับ ทิ่มเข้าไปตรงๆนะครับ ให้หัว ของไขควงเข้าได้ก่อนนะครับ แล้วก็งัดดึงเข้ามานะครับ ทิ่มเข้าไปแล้วงัดออกมาแบบนี้นะครับ <coughs> ด้านในของผมนะครับ มันจะมีคล้ายๆเหล็กอะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้เขาเอามาถ่วงน้ำหนักหรือว่า เอามาแปะให้มันหายร้อนก็ไม่รู้นะครับแล้วตัวระบายความร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ปกติมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอกาวสีขาวตรงนี้มันหลุดออกนะครับ แล้วมันก็เลยสั่นไปดันกับไอ้ตัวนี้ครับ ตัวดำๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ capacitor หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้มันไม่แน่นนะครับ หัวชาร์จของผมมันก็เลยชาร์จได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ตรงนี้มันหลุดครับ วิธีซ่อมก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่ บัดกรีเพิ่มตะกั่วเข้าไปใหม่นะครับ ให้มันแน่นนะครับ ตอนนี้มันสั่นอยู่ ตอนนี้ผมก็จิ้มตะกั่วเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งขาแล้วนะครับเนี่ยที่กลมๆโตๆนี่นะครับ ก็มันก็ยังสั่นอยู่นะครับ ต้องจิ้มทั้งสองขาเลยนะครับ ไม่รู้เขาจะหวงตะกั่วไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ แต่ละจุดเขาใส่ตะกั่วมานิดเดียวเองนะครับ มันก็มีโอกาสหลุดได้ง่าย ผมจะจิ้มตะกั่วนะครับ เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกขาหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ แน่นหนาดีนะครับ เขย่าเขย่าดู จิ้มจิ้มดูก็ไม่สั่นแล้วนะครับ ส่วนเหล็กเจ้าปัญหานี่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาใส่มาทำไมเหมือนกันนะครับ เพื่อระบายความร้อนหรือว่ามาถ่วงน้ำหนักก็ไม่รู้นะครับ ก็คิดว่าจะไม่ใส่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอาออกเลย เพราะไม่รู้จะเอาต่อยังไงนะครับ กาวขาวๆนี่ผมก็ไม่มีนะครับ ก็จะไม่ใส่แล้วนะครับตัวนี้ แต่ว่าผมก็จะยังไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้อยู่นะครับ ถ้าเกิดมันมีปัญหาจะได้ใส่กลับเข้าไปต่อนะครับ หรือว่าใครพอรู้จักเจ้า แท่งเหล็กนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ต่อไปก็จะ ประกอบกลับเข้าที่เดิมแล้วนะครับ ตอนใส่กลับคืนเคสมันนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ดูให้มันตรงกับจุดเดิมของมันนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบกับที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใส่กาวตรงบริเวณขอบๆเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นกาวแท่งกาวร้อนธรรมดานี่แหละครับ ใส่กาวเสร็จแล้วนะครับ เพื่อความหนาแน่นนะครับ ผมจะรัดด้วยเทปใสอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูเลยนะครับ เสียบเข้าไปปั๊บ นี่นะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่าเครื่องทำงานแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไฟไม่ขึ้นเลยนะครับ บางทีก็กระพริบกระพริบนะครับ น่าจะเป็นจากสัมผัส ตรงขาเมื่อกี้ครับ ขาของไอตัวเมื่อกี้มันขยับไปขยับมานะครับ ตอนนี้ไฟค้างไม่กระพริบเลยนะครับ แสดงว่ามันทำงาน อยู่ตลอดเวลานะครับ จะลองชาร์จกับโทรศัพท์ดูนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ชาร์จเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกรูหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ เพราะว่า adapter ตัวนี้มันมีรู2ช่องนะครับ ชาร์จเข้าเหมือนกันนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ